เมื่อสิบปีที่แล้วนะถ้าใครได้ดูช่องฟาร์มนกนะนี่ก็จะคุ้นหน้ากับชายคนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อดัมตีสิบครับวันนี้พาไอดอลในตำนานมาบุกบ้านครับไปครับพี่
นะ
ปกติพี่จะไปฟาร์มใช่ไหม
ไปทั่วเลยพี่ไปทั่ว
ไปทั่วเลยแต่อันเนี้ยอย่าเรียกว่าฟาร์มเพราะว่าเป็นบ้านเลี้ยงผมไม่ถึงระดับฟาร์ม
เหมือน home breed
อ่าประมาณนั้น
อ่าเป็นลักษณะ home breed
นี่เข้าเลยฮะ
โอ้
นี่
เลี้ยงห้องแอร์ซะด้วยนี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ได้ไอดอลมาจากเฮียฮะมหาชัยครับ
ซึ่งกลุ่มเนี้ยไม่ได้เป็นกลุ่มที่เราเลี้ยงเชื่องใช่ไหมคุณฟินจะเลี้ยงแบบว่า
อันเนี้ยอยากจะลองเพาะพันธุ์เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเพาะพันธุ์เท่าไหร่อยากจะลองมีอังกฤษมีฮอลแลนด์แล้วก็นี่ฮะมี
เพาะเลยอืม ครับ
แอล เอฟ แอล เอฟ อยู่ในรังนี่นี่ขอดู
อ๋อ lovebird lovebird พวก
Lovebird แอล เอฟ นี่
อันนี้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไข่
อ๋อไข่แล้วเหรอ
ไข่แล้วฮะตุงตุงที่ตูดอีกนะมาเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะมีอีกน่าจะอันนี้คือคอกแรกเลยใช่ไหมออกลูกมา
มี ใช่ครับเพิ่งใส่รังก็เอามาจากบ้านเฮียฮะแล้วก็เพิ่งใส่รังนี่ข้างบนข้างบนก็มีฮะ
นี่คอก อ๋อ
ข้างบนก็อีก
คือนกนกเฮียฮะเนี่ยเลี้ยงดีทุกทุกประเภทนะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเฮียเฮียฮะเลี้ยง
นี่ตรงนี้ นี่ก็อีกห้าใบนี่
เลิฟเบิร์ดเป็นพันตัวเลยมั้งนั่นน่ะ
ใช่ครับเขาเบอร์หนึ่งอยู่ละเรื่องเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ดใช่ไหมอันนี้คือกลุ่มฮอลแลนด์ราคาฮอลแลนด์เมื่อก่อนอะร้อยบาทยัน
ใช่ครับ อ่า ใช่
รุ่นคุณปู่คุณทวด
อ่าฮะ
ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว
ตอนนี้ฮอลแลนด์เป็นหมื่นก็มี
หงหยก ก็ มีบ้านคุณเอกก็มีแล้วบ้านคุณแป๊บอะที่ระยองอะ
อ่า ครับ
สองสามหมื่นยังมีตัวละครึ่งแสนตัวละแสนเมื่อก่อนยังมีนำเข้ามาในประเทศไทยนะ
อ่า หลายคนชอบติดว่าฮอลแลนด์ต้องร้อยกว่าบาทครึ่งแสนก็มีฮอลแลนด์
มี
เอ่อ
มีแต่เขาไม่รู้กันเพราะว่าไม่ได้อยู่ตามท้องตลาดส่วนใหญ่เราจะไปเจอนกพวกนี้อยู่ตามท้องตลาด
อ่า คือแต่ต้องบอกอย่างนี้ไม่ว่านกจะสีสูงสีพื้นฐานมันเป็นนกดีเหมือนกันหมด
มันสวย มันมีคุณค่าในตัวของเขา
อ่ามันแค่ไอ้เรื่องสีมันแค่ตอบสนองความต้องการของ
มัน ถูกต้อง
นี่หงส์หยกยักษ์ใช่ไหมหงส์หยกอังกฤษอันนี้ฮอลแลนด์ใช่ไหมตอนมันผิดกันเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม ใช่ใช่
เนี่ยอยู่กรงติดกันแล้วดูตัวดินกรังเนี่ยเลี้ยงจากห้องแอร์ตั้งแต่มันยังไม่เข้าคู่เลยนะฮะแล้วลองเปิดเปิดรังดู
นี่โอ้โห
นี่ นกเพาะในห้องแอร์ครับนี่
เอามา นี่นี่นี่ผมโยอังกฤษตัวแรก
สุขภาพดูเป็นไงฮะ
โอ้ดูดิ
อ้วนอ้วนท้วนอยู่นะ
กินขนาดนี้
นี่พ่อแม่ป้อน
<laughs> อย่าถามว่าสุว่าอะไรโอ้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
เออ
สุดยอด
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเอาไว้กรงบินเดี๋ยวอนาคตเวลานกลงรังมาผมก็จะปล่อย ปล่อยบิน
นี่ นี่คุณฟินนี่ออกแบบกรงบินก่อนจะมีลูกนกเหรอเนี่ย <laughs> นี่เปิดเข้าไปอันนี้เอาไปเล่นนกได้เลยนี่
<laughs> ใช่ อ่ามีสองฝั่งเลย
เออ
เปิดออกไปอย่างนี้ปุ๊บอ่าเราเปิดไปครับ
อ่าเปิดมา
ก็เป็นทางเชื่อมไปนี่ก็จะเป็นกรงบิน
โอ้โห นี่ก็คือกรงใหญ่ขึ้น
ใช่ครับเอาไว้ออกมาจากห้องนี้สำหรับถ้าเป็นนกที่โตขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้าเราเราเลี้ยงเชื่องเลี้ยงฝึกบินแล้วก็จะปล่อย
อ๋อไปอย่างนี้เลย
ในนี้ได้เลยเอาไว้อาบแดดด้วยครับแล้วก็ให้เขารีแลกซ์
อืม คุณฟินมีกี่สายพันธุ์อยู่ในบ้านละตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีนกกลางพวกเกรอเมซอน
นะฮะ ครับผม
ตอนนี้ก็มาเล่นหงหยกเลิฟเบิร์ด
อ่า
ครับคือจุดเริ่มต้นผมเนี่ยคือผมอยากให้คนเห็นค่าหงหยกเพราะว่าหงหยกแม่งโดนทิ้งขว้างโดนแบบ
โหเยี่ยมเลย นกคูผู้อาภัพ
ใช่
ไม่มีราคาแต่แม่งมีทุกบ้านสมัยก่อนอืม
ใช่สังเกตในบ้านของหงหยกสามสิบกว่าตัว
อ่า
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงเชื่องนี่ก็แยกแยกกรงไว้เลยให้มันอยู่เป็นกรงตัวเดียวแล้วฝึกอยู่กับคน
ครับ อืม ใช่
มันจะเชื่องได้และที่สำคัญคือตัวผู้ มันพูดได้ สอนเดือนสองเดือนแม่งพูดแล้วแล้วร้อยกว่าบาทก็พูดได้
ใช่ มันพูดได้หมดถ้าเรามีความรักแล้วเราใส่ใจเขานะ
อ่า ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเห็นหงส์หยกสวยๆสีสูงๆแปลกตาที่หาตามท้องตลาดไม่มีเนี่ย เราจะไปดูที่ไหนครับพี่อดัม
นี่แหละครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเซ็นทรัลพระรามสองครับ เรามีงานประกวดนกหงส์หยกทุกสายพันธุ์เลย
อืม นี่สวยๆ
นะครับ
พวกนี้ Fallow Blackwing
หงส์หยกยักษ์ของเฮียฮะมหาชัยก็มาครับ
ไปดูกันได้ เซ็นทรัลพระรามสองครับ ยี่สิบห้า ตุลานี้ครับ